ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูต้อมนะครับเด็กๆป .5 เนาะ ครับวันนี้ครูต้อมจะมาทำการสอนนะครับ การคูณทศนิยมนะครับ ในคลิปนี้นะครับครูต้อมจะสอนการคูณทศนิยมกับจำนวนนับ ไม่ยากหรอกนักเรียนเชื่อครูนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าการคูณทศนิยมกับจำนวนนับเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ สวัสดีเด็กๆป .5 ที่น่ารักของคุณครูต้อมทุกคนนะครับ ก็นะครับวันนี้ครูต้อมจะมาสอนในเรื่องการคูณทศนิยม นักเรียนเรียนไปแล้วนะครับเรื่องทศนิยมไม่ได้ยากเนาะเดี๋ยวมาดูกันบ้างว่าการคูณมันยากไหมมันแตกต่างจากตัวเลขธรรมดายังไงไปดูกันเลยนะครับไป นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการคูณทศนิยมกับจำนวนนับก่อนเนาะ นะครับ โอเคข้อหนึ่งมาแล้วคราวนี้อันนี้จะเป็นวิธีที่หนึ่งที่ครูจะแสดงวิธีทำให้นักเรียนดูนะครับนะ ข้อหนึ่งครับ3คูณ 0.7 เท่ากับอะไร เราก็เริ่มเลยครับวิธีทำเราก็ ตั้งคูณธรรมดาเลยครับ 0.7 คูณ 3 เนาะ นะครับจากนั้นนะครับขั้นแรกนักเรียนก็คูณเหมือนคูณธรรมดาเลยครับเหมือน3คูณ 0.7 เลยครับ นะ ก็3คูณ7ได้เท่าไหร่ครับได้21เนาะก็ใส่1ไปทด ตรงไหนเอ่ยทดตรงหัวเลข0นะครับนะทดในหลักถัดไปนะครับ ก็ทดด้วย2นั่นเองต่อไปก็เอา3ไปคูณ0ได้0แต่ว่าต้องบวกที่ทด2ก็รวมเป็น2นะครับ ก็ได้21ก็เหมือน3คูณ7ได้21เลยถูกต้องไหมครับแต่คราวนี้เวลานักเรียนจะตอบนักเรียนต้องตอบด้วยรูปของทศนิยมตอนนี้มัน1ตำแหน่งใช่ไหมครับ 0.7 อ่ะนักเรียนก็ต้องตอบ1ตำแหน่งเนาะ นะครับ ก็ใส่ไปเลย 2.1 นั่นเองนะครับดังนั้น3คูณ 0.7 เท่ากับ 2.1 เสร็จแล้วง่ายไหมครับไม่ยากเนาะ มาดูวิธีที่2กันเลยครับ โจทย์เดิมนะครับ3คูณ 0.7 เท่ากับอะไรเอ่ยบางคน มองโหครูต้อมครับทำไมข้อนี้ง่ายจังก็ไม่ได้ยากเนาะคราวนี้มาลองเปลี่ยนจากทศนิยมให้เป็นในรูปเศษส่วนบ้างว่ามันจะง่ายไหมลองดูนะครับ3คูณ 0.7 เนี่ย3คูณเหมือนเดิมเลยนะครับให้เหมือนเดิมเลยกลายเป็น3คูณกับ 0.7 เขียนเป็นเศษส่วนได้อะไรครับ1ตำแหน่งก็ต้องเป็น7ส่วนด้วย10นั่นเองเนาะนะครับ เรียนไปแล้ว เท่ากับต่อครับจากนั้นการคูณก็เอา3ไปคูณ7ได้เลยเนาะเป็น21ส่วนด้วย10นั่นเอง21ส่วน10ก็เสร็จโจทย์เลยใช่ไหมครับ ก็ ทศนิยม1ตำแหน่งก็กลายเป็น2อะไรครับ กลายเป็น 2.1 นั่นเองเนาะนะครับอันนี้ครูให้นักเรียนดูนะครับว่า21เนี่ยมันเท่ากับ 21.0 นะครับแต่เขาไม่นิยมเขียน 21.0 เนาะ เนี่ยเดี๋ยวนักเรียนจะได้รู้ว่าเฮ้ยจุดมันมาจากไหนนะครับ เราแค่ขยับมา1ตำแหน่งก็กลายเป็น 2.1 ได้คำตอบแล้วนะครับ ก็ดังนั้น3คูณ 0.7 เท่ากับ 2.1 นั่นเองเสร็จแล้วอีกหนึ่งข้อง่ายไหมครับ ไม่ยากเนาะทั้ง2วิธีเลย ต่อไปดูโจทย์ข้อต่อไปกันครับ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ครับข้อนี้โจทย์บอกว่า 2.63 คูณ 12 เท่ากับอะไรไม่รู้นะครับเราต้องหานะครับวิธีทำเลยครูตั้งคูณเลยครับ 2.63 คูณ 12ตั้งคูณแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปคำนึงถึงจุดมันนะครับเราตั้งคูณปกติเลยเหมือนตัวเลขปกติเลยครับ ครูเริ่มเลยครับ2คูณ3ได้6 2คูณ6ได้12ใส่2ทด1ในเลขถัดไปนะครับ ต่อไปเอา2ไปคูณ2ได้4บวกอีก1เป็น5นั่นเอง เยี่ยมมากครับ เลข2กระจายคูณหมดแล้วต่อไป เราจะใช้เลข1คูณบ้างนะครับ แต่ก่อนที่เลข1จะคูณเนี่ยเลข1มันอยู่ในหลัก10ถูกต้องไหมครับเราต้องใส่อะไรก่อน ใส่เลข0ในหลักหน่วยก่อนนะครับ เริ่มเลยครับเอา1คูณ3ได้3 1คูณ6ได้6 1คูณ2ได้2เห็นไหมครับจากนั้นเราเอาคำตอบของทั้ง2อันที่เราได้นะครับมาทำไมกัน มาบวกกันนั่นเอง นะคราวนี้ง่ายแล้ว6บวก0ได้6 2บวก3ได้5 5บวก6ได้11ใส่1ทด1นะครับ แล้วก็เอา1มาบวกกับ2เป็น3นั่นเองนะครับคราวนี้นักเรียนจะเอาจุดมาใส่ตรงไหนล่ะก็ดูกี่ตำแหน่งครับตอนนี้ มีแค่2ตำแหน่งเองเนาะของทั้งหมดของโจทย์เลยนะครับมีแค่2ตำแหน่งก็1ตำแหน่ง2ตำแหน่งเพราะนั้นจุดอยู่ตรงนี้ ก็ได้ 31.56 นั่นเองนะครับก็ดังนั้นนิดนึงเนาะสรุป 2.63 คูณ 12 เท่ากับ 31.56 นะครับง่ายมากไปดูวิธีที่2นะครับ วิธีที่2ก็โจทย์เดิมเลยครับ วิธีที่2เนี่ยครูจะทำให้ทศนิยมมันเป็นเศษส่วน ให้มันเป็นส่วน10ส่วน100ส่วนพันมันจะมองดูง่ายใช่ไหมครับ 2.63 โหสบายเลยครู2ตำแหน่งก็ ย้ายจุดกระเถิบมาไว้ข้างหลัง2ทีก็ได้เป็น263ส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วย100ใช่ไหมเพราะ2ตำแหน่งใช่ไหมครับแล้วก็คูณ12ที่เดิมเลยนะครับ คราวนี้ก็การคูณก็เอาด้านบนคูณด้านบนได้เลยเนาะ263คูณ12ทั้งหมดส่วนด้วย100นะครับ คราวนี้ครูจะมาสอนการคูณตรงนี้อีกทีหนึ่งเนาะก็เอา2คูณ3ได้6นะครับ2คูณ6ได้12ใส่2ทด1 2คูณ2ได้4บวก1เป็น5นะครับ ทีนี้เราเอาเลข1บ้างใส่เลข0ก่อนเนาะอย่าลืมนะครับเพราะว่าเลข1ตัวที่เราจะคูณนะครับอยู่ในหลัก10เนาะ1คูณ3ได้3 1คูณ6ได้6 1คูณ2ได้2เนาะ นะครับแล้วเอาคำตอบนี้มาบวกกันก็6บวก0ได้6นะครับ2บวก3ได้5 5บวก6 11ใส่1ทด1 1บวก2ได้3ก็ได้ 3,000 เท่าไหร่ครับ 3,156 ก็เอามาใส่ตรงนี้เลยเนาะ ส่วนด้วย100นะครับ คราวนี้โห 3,156 ส่วนด้วย100แปลงเป็นทศนิยมสบายเลยครับครูต้อมสอนแล้วเนาะ ก็ส่วน100คือ2ตำแหน่งก็ขยับไปทางด้านซ้าย2ตำแหน่งเนาะ ก็ได้เป็น 31.56 นั่นเองนะครับสรุปนิดนึงนะครับ ตามโจทย์เลยครับ ก็ 2.63 คูณ 12 เท่ากับ 31.56 นั่นเองง่ายไหมครับ ไม่ยากเนาะลองฝึกทำดูนะครับ ไปต่อเลยนะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมนักเรียน นะครับฝากนักเรียนดูคลิปนี้แล้วไปฝึกทำ ในแบบฝึกหัดของป.5 ด้วยนะครับสู้ๆนะครับนักเรียนทุกคนทำได้ทำได้